เปียกเปลียนเลยแต่ก็เอาไปต้มประมาณโดนๆเติมพี่น้องให้น้ำมันโหลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องซาลาฮ์อะไรกับเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยเดี๋ยจ้าวันนี้เรากลมาอยู่กับซาลาห์สาวอัตตะปือคือเก่าพี่น้องวันนี้สาลาส์ศทธาพี่น้องมาเท็ดดอไมดองคือเก่าพี่น้องวันนี้น้องหล่ากไปหาดอ้าใหม่มาพี่น้องนี่ก็ได้ดอาใหม่ไล่เติมเนาะ เป็นแต่นดอใหม่ไล่เลยจ้ะพี่น้องตอนนองหลาไปฮะนองหลาบัติเอาโทรศัพท์ไปพี่น้องนองหลาลงพี่น้องก็เลยบัวใหญ่ท้ายคลิปตอนห้าห้พี่น้องเบิงเนาะก็เลยสีมาอ่าเฮ็ดนี่สีมาเฮ็ดดอใหม่ดองห้พี่น้องเบิงได้จ้าดอใหม่ดองนองหลากระไรกระไรใส่ถุงเนาะพี่น้องดอใหม่ดองเขาดองหลากรเช็ดดอใหม่ดองใส่แก้วพี่น้องก็เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิงเนาะพี่น้องเพื่อนหนึ่งเนาะวันนี้นองหลากระซีผ้าพี่น้องมาเฮ็ดดอใหม่ดองอีกแล้วจ้า เท็ดโรไมดองใส่แกว้วเซนเก้าเซนเดิมพี่น้องโอ้ยเซนเก้าเซนเดอร์พ่อข้าวไรจา้าแต่ว่าน้องหล่าสิบอกสูเท็ดโรไมดองเนาะเอฟซียังคอมเมนต์มาว่าน้องหล่าเฮ็ดแนวไดมันจังบ่แตกเนาะพี่น้องแกว้วจังบนนง่แตกลไรกะให้ห้าวตองเบิงแบบได้จังหูว่านมใหม่มันซุกในแก้วยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเแก่น้องหล่าสิเฮ็ดให้เบิงติดตามน้ำกันไรเด้อว,ว่าเฮ็ดแนวไดพี่นอ้องนี่เป็นนมใหม่พี่น้องหลา่าฟ้าเนาะฟ้าเคิงพี่น้องพาแล้วห้ากับสินดใส่แก้วพี่น้อง โซได้ชิมันใหญ่มันใหญ่แบบนี้พี่น้องเ่ากับสิมาพาวสีแจเนาะนี่สีแจสีเหลี่ยมแบบนี้เลยจ้าพี่น้องเฮาแบบมาพาจังสีเนาะให้ยเน่าใหม่มันพอดีกับอ่าหูแก้วพี่น้องกับปากแก้วค่ะนะห้มันพอดีให้มันเข่าเนาะมันเข่าไปในปากให้ในแก้วพี่น้องให้มันคนว่านอ้อยใหม่มาหน่อยชนีดเฮากับบัวตองพาเลยเฮากับสาลงไปเลยกระได้เนาะพี่น้องน้องหลาสีเฮ็ดไทยเบิ้งแต่กะทิชาเบิ้งน้ำกันเด้อวะมันนองหลาเฮ็ดแนวใดเน่าใหม่เออดองในแก้วมันจังโบนเอาแหละกะ โบนเอาแล้วก็เก็บไว้ได้ด้นพี่น้องเก็บได้สามปีก็ได้พี่น้องทานามีแนวกินอะไรอยางเขาบ่ต้องกินเขาเก็บไว้สามปีก็ได้เนาะแล้วก็ให้การเทศมบายดองเขาก็สามารถสร้างมาได้ให้เขาได้อีกเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเข้าแบบเขาสามารถไว้ใบคล้ายได้พี่น้องยามเนาะใบมันอึดอิซังค่ะเขาซื้อได้พี่น้องเขาซื้อดีเนาะใบดองเลยพี่น้องแต่ว่าเขาก็สิโบเฮ็ดใส่ทุ่งคนน้องหลาคือเฮ็ดใส่ทุ่งแล้วมันพลาดพี่น้องมันมักเน่าเนาะน้องหลาก็เลยสิมาเฮ็ดใส่แก้วเอา อยางแก้วนี่เฮาแบบบ่ต้องซื้อเนาะบ่บ่ต้องใส่งบมาซื้อแล้นะพี่น้องเพราะว่าเฮาเก็บแก้วเอาเก็บขวดนะใส่ขวดเนาะพี่น้องบางทีเอฟซีคนไทยสิบ่เข้าใจว่าแก้วคือยางแก้วคือจอกนะแต่ว่าทางบ้านน้องลาเอิ้นแก้วก็คือขวอดนนั่แหละพี่น้องทางบ้าน FC ฟซีทางพังไทยจะเอิ้นแก้วคือจอกพี่น้องว่าอา้าวคือใส่จอกไดรนะเอออซีนะเอออันนี้น้องลาสิให้เบิ่งเนาะว่า อันนี้ฮ้าซีมาเฮ็ดหน่อไม้ดองใส่แก้วพี่น้องหรือว่าใส่ขวดเนาะเพราะว่าใส่ทุ่งน้องหลาบอุนัดมันนักเนาพี่น้องแต่ว่าความจริงแล้วค่นใส่ทุ่งมันจังสบายเขาว่าเฮาเป็นหนึ่งเอาแต่ว่าน้องหลารู้สึกว่าใส่แก้วมันดีกว่าแต่เวลาตอนกินก็บ,บ่ได้ยากนะพี่น้องแค่เปิดฝาแล้วก็สั่นๆๆหรือว่าเฮาเขย่าเขย่าเขย่า,ยา,ยามันก็ออกนะพี่น้องเบียร์น,น้องหลาเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อมาเฮ็ดพร้อวามกันเลยพี่น้องมาเบิ่งนํากันเลยว่าน้องหลามีวิธีเฮ็ดแนวใดนะในการยัดนไม้ใส่แแก้้ววลมัา,าไปต้มแล้วก็จังบ่ เกลอบอแตกราคาโน่ใหม้ทางใหม่บนเน่าเนาะโอเคมาเบิ้งนำกันเลยตอนนี้ครัสิมาเฮ็ดกันเลยจ้ากระิมาฟานี่ป้านโน่ม้พี่น้องเพราะมันใหญ่เนาะมันใหญ่มันกระสีบ่ล้มเพราะมันบนเขาในแกล้มมันบ่ล้มเฮาก็ต้องได้เห็ดแบบนี้จ้านาว่ามันน้ำมอกไปเห็ดจะอยากแก้วเด้อเนาะไอ้แก้วไปปะเอาาวอินกับป้าเดี๋ยวเอาสเกิร์ตเอันิ่มดังกำลังซีดอัานมาสิ ยังเสเกินยีมยอยยังเลยยอคัลลีเอไอยั่กระดับยอรงหยอกี้เป็นยอคลีเอไอจินอนยอทคงตองโดนดูเลยอนะอะไรจะนี่ขวดเท่ากระไดมาแลยพี่น้องขวดคือเป็นขวดเหล่าข้ารลอว่าขวดเราอันนั้น เราบางใบพี่น้องที่เขาถิ่มนะ้วเขากินแล้วเขาถิ่มเขาก็เก็บไว้แล้วก็เป็นลางพี่น้องทำความสะอาดดีๆข้างในเดิมนี่หลอดไช้เบิ้งเขาก็ต้องล้างล้างทางบอกข้างในให้มันสะอาดพี่น้องแล้วเขาก็สีเอาหน่อไม้ใส่นี่เห็นแบบนี้เด้อใส่แบบนี้นะพี่น้องใส่เอาหัวลงก่อนพี่น้องมันจังใหญ่มันจังใส่แบบนี้เด้อตัวได้ที่มันใหญ่โพดเขากะอันนี้มันบ่ได้เด้อเขากะตอกเขากะตัวได้มันง่ายๆนี่ มีพี่น้องมาทีอันนี้นที่ห้เบิ้งซึ้งนี่แบบนี้นอการเหตุน้าใหม้ดองพี่น้องเขาต้องใส่แบบนี้แต่ว่าแก้วข้องเห่าตองสะอาดเด้พี่น้องเอ้ยขัดบ่อสะอาดมันสีเปื้อนอันน้นหม่ข้องเห่าเนาะมันสีเปื้อนมันสีบ่อสะอาดขาเขาต้องใส่ววววความสะอาดเวลาไปคายยังกะดยังได้คายดีนะพี่น้องพอได้คายพอไห้ยางไม่พี่น้องกันเหตุอะไแต่ว่า ขุมนีนอไม้ก็บุคอยมีอะไรพี่น้องน้องหลาว่าเสียนอไม้แห้งน้ำจะเลยบดไอเฮ็ดย่างก็ทัดไอเฮ็ดเถื่อกำลังหาอโนไม้สวางหนึ่งพี่น้องกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดในหางหาโนไม้แต่ว่านอไม้ทางบ้านน้องหลาก็ค่อนข้างบ่ค่อยมีดอกนอไม้ไฟบ้านนอไม้ไฟป่าย่างบ่ค่อยมีน้อพี่น้องนอไม้ไฟแดงสั่งขนาดายแดงบ่ค่อยได้มีทางบ้านน้องหลาสั่งไล่เสีมีนอไม้เพชรกนอไม้ลายเนาะนอไม้แนวนั่นสิฮาอึดแน่พี่น้องกับเฟสนอไม้ไทยหฮาอึดแน่ บุคอยมีไดยเอากับสีมาสันสันเรียงกันแบบนี้พี่น้องเด้มันสีเริ่มได้หูพางมันเรียงกันแบบนี้แหละนี่เอากับสีเ็ดจังสีแล้วเอากตสีมาใส่เนาะพี่น้องนี่นี่พี่น้องใส่ดงเองสีแหละ ขั้นตอนในการใส่เขาก็ใส่เอาหัวมันลงเลยพี่น้องเนอะแ,แล้วก็คอยสานๆน,นะนี่แบบนี้ได้มัน,มนสม่ำเสมอมันเองเนาะนี่เลยเบิ่งสูตรน้องลาได้เลยแล้วก็ไปเฮ็ดตามได้เลยพี่น้องสูตรง่าย นี่เลยพี่น้องข้าวกระไดและแก้วหนึ่งนี่กระเทียมต้มใบดองกับแบบนี้เลยจ้าข้าวไดและแก้วเนึ่งจ้านี่ข้าวตองล้างแก้วให้สะอาดนะพี่น้องนี่ข้าวกระยันแบบนี้พอดีแก้วเลยพอดีเต็มเลยเนาะนี่ไดแ,และแก้วเนึ่งจ้าวันนี้จะสีได้เท่าไดแก้วพี่น้องกับมีฟ้าอัดพร้อมแม่พี่น,อน้องตองลา้างชิมาทาก่อนเนาะเดี๋ยวมันใหญ่ปวดมันเขาบ่ไดไดปลามันพอดีปากาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ เวลาบะเ่นย่างดอกเวลาเฮาเอาออกมากินมันจะไงพา้ามันใหญ่มันเอาออกอยากได้หะน้าแบบนี้เลยพาเรือ่อยพี่น้องพาจพาจนเบิดนี่แหละ ต้องพาทาซีแจแน้วมันใหญ่โพดคันจะได้แบบมันใหญ่แบบพอดีเ่ากับพาประมาณสองก็พอนี่เัากะพาเคืองมันใหญ่แบบนี้เัากะทาเนาะพี่น้องไปหาดอกไม้อยู่ปุ่นพี่น้องเพราะว่าตอนเสาวฮันบุคิดทอซี่ใบดอกพี่น้องอ่าพอดีเอือยเพิ่นกะไปเบิงบ่งไฮเนาะไปเบิ่งไฮนองหละก็เลยไปนำเพิ่นแล้วไปหาดอกไม้แถวไฮแบบนี้แหละ ก็พอได้เอาอยู่หาสองคนกะได้ไล่เติบเนาะคนหนึ่งกะเพื่อนก็นกนได้ไล่เล่นนองหลากระได้ซ้ำหนีเนาะได้ไล่เติบอยู่น้องหลากรว่าสีไหวกินน้ำเนี่ยไหวเท่านาน้องหลาสีหาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้แห้งอะไรกันสีหาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ดองเออหน่อไม้สมน้ำเนาะอันเนนะนดีเ๋ยวนี้ครับก็สีไหวกินทีลนะ อ,อ,อันนี้เขาเอิอนไว้อย่างบ้านน้องหล้าเอือนมาบึงมันปลาสลานน้องหลาบุหูเราเอินเอนอย่างบอว่าเป็นลาวคนหนึงขอของน่งลาวเครื่องหนึง่งชาเครื่องหนึ่งพี่น้องก็เลยแบบค่อนข้างบอกปภาสลาบอกค่อยเป็นนี่อันนี้เขาก็เอาไปต้มน้ำต้มเหดต้มจำแจีวแซ่บพี่น้องนี่เขากะได้บังเพชรน้ำพี่น้องนี่บังเพชรบัเพชรดิบบัเพชรในไฮเลยเก็บมาพี่น้องบังได้ไร เก็บมาแบบตัวใดที่มันแก่ปลูกธรรมศาสตร์มันเพชรดีได้พี่น้องนี่เพชรแห้งได้หน่มันแก่อยู่ในกบเลยมันแก่ค้ากบอกมาพี่น้องค่ะปลูกธรรมศาสตร์ปอดได้เล่งปุ๋ยเล่งยังค่ะนะนี่ก็พอได้เก็บไปแล้วไปไห้ไปสวนนี่พี่น้องเ่าใส่แล้วเลยเนาะใส่นี่เ่ากระิมาใส่นี่ให้น้ำใส่ขวดบัดนี้เ่าก็เฮ็ดแล้วแหละเ่าเอาหน่นนอไม้ใส่แก่เรียบร้อยเ่าก็ะชิมเวน้ำค่ะ หายนาำเลยประมาณซ้ำหนีกับพอ่อเลยพี่น้องมา้องใส่เต็มลายเนาะอันนี้คือเขาใส่น้ำในเก้วก็คือบอไห่เก้วมันแตกนั่นเองพี่น้องจ้าเวลาห่าต้มเนาะเวลาเ,าเอาไปต้มมันจังบ่มันจังเก้วมันจังบบแตกรายก็รน้อ,มนอ,มนอไม้ค้ากไม้มันจังสีสุ ทำตามาลองหลาได้เลยเด้อหยุดหยุดใส่ซ้ำๆกันเลยโอเคพี่น้องตอนนี้น้องหลาก็หายน้ำเสียขวดก็เป็นทีเดียวยแลยเนาะนี่เขาหายประมาณนี้เลยจ้าเ,เ,เขากลมาเอาทุงมัดใส่ปากน้ำแล้วก็เอาฟ้าปิดใส่พี่น้องนี่ ปิดฟ้าแล้วกระแนนอินเตนเลยจ้านี่แนนทุกแก้วทุกขวดเลยเด้อบ้าน้องละเอินแก้วพี่น้องก็สิมักลงเนาะนแก้วก็คือขวดทันละจ้านี่มื่อวานนี้เฮาก็ได้น้อไม้ดองอยู่หาแก้วเนาะพี่น้องนี่เฮาก็สิมาต้มน้อไม้น้ำนี่น้อไม้ของเฮาก็เฮามาตม้ามใส่นี่เลยพี่น้องเล,นนลนงยน้องละาที่ใส่ละที่ใส่แป้งนัวลงไปเนาะในหม้อนี่ในหม้อพอมาต้มน้อไม้น้ำเนี้เฮาก็ใส่น้าประมาณอยู่ครึ่งหม้อพี่น้องค่ะมันวิทย์ไฮมันวิทย์อ่า น้ำใม้ในในหมนะเขาก็มาใส่น้ำในแก้วเพื่อบำให้น้ำเพื่อให้แก้วมันแตกเดี๋ยวเขาก็สิเอาไปต้มเลยพี่น้องโอเคตอนนี้ต้องหลักกระสิภาพพี่น้องย่อหมย่อยังไปต้มน้ำใหม้กันเลยบัณนี้พี่น้องแล้วกระสิพักผ่อนย้อนอารมณ์นอนอย่างเดียวโอเคไปต้มกันเลยจ้าพทีิวายาเฮ็ดน้ำไหม้ดองแต่ว่าโมมีงบไปซื้อถุงมาเฮ็ดเขาก็ก็ิบขวดแบบนี้แล้วก็พร้อมพามานํำพี่น้องร้อมกับฟขวด เขากะเอาขวดไปล่างไปหุกไปถูให้มันทําความสะอาดให้มันเลยพี่น้องเลยกะสมารถเอาไปใส่หน่อใหม่ใส่แกวได้เลยเด้อพี่น้องเลยยัดใส่ยัดใส่้าขึ้นนองลาเห็ดเอาสูตรหนองลาไปเห็ดกระได้พี่น้องรับรองว่าได้หน,น่อใหม่ดองงามงามโบนาบ่เละบบบูดนะพี่น,อน,น้องเนาะได้หน่อใหม่ที่แบบงามงามได้ราคาดีอีกพี่น้องดีกว่าไปใส่ถงเปลือง,งบพาผอมพี่นอ้องเห็ดเดบนี้กะประหยัดงบไปผอมพี่น้อง แ้วก็เอาไปต้มประมาณดนๆเตอิอพี่น้องหานา้ำไหมกะว่าน้ำไหมมันสุกผลหลเนาะจังสีปงแล้วก็บวเฮ็ดหาน้ำไหม่ของเขามันเน่ามันเปื่อยพี่น้องเอานองเอาสูตรขอนองลาไปเฮ็ดได้เด้อจ้าโอเคกันเลยสำหรับคลิปม้นนี้กะสิพ้าพี่น้องจบคลิปไปสน,นีทจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย